สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาทำการตรวจเช็คของ R6 คันนี้ครับ R6 นะครับ สีดำคันนี้ภาคต่อนะครับ ว่าเมนูตัวนี้เราของ Yamaha นี่เราสามารถตรวจเช็คอะไรได้บ้างนะครับ ตัวหมวดของ Activity นะครับ ก็สามารถตรวจสอบ โดยใช้เครื่องมือ PTYM 021 นะครับ ตรวจสอบหัวฉีด 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ เมนูต่างๆ solenoid นะครับ ตัวนี้คือภาคต่อนะครับ สามารถตรวจสอบได้ ก็เนี่ยครับคุณสมบัติ Activity นะครับ ส่วนของ Dynamic นะครับ Dynamic เราก็ตรวจสอบได้นะครับ Dynamic นะครับ เรามาดูกันว่าตัวของ Dynamic เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ของ R6 คันนี้นะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ ก็จะบอกค่าต่างๆ ของ การตรวจสอบและการตรวจเช็คนะครับ โอ้ ไม่ได้แล้วเขาให้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ครับ ให้ตรวจสอบเครื่องยนต์สตาร์ทเครื่องยนต์ เดี๋ยวนะทีมแป๊บนึง ครับมาแล้วครับ นี่ครับ ตรวจสอบแบบ dynamic นะครับ ก็จะมาดูของรอบของเครื่องยนต์ รอบของต่างๆนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เราสามารถตรวจสอบได้ Total Position ก็มีทั้งหมด2หน้านะครับ การตรวจสอบ dynamic ในการสตาร์ท นะครับ โดยใช้เครื่องมือ PTYM 021 ก็จะมีแบตเตอรี่ มี Total Position มีเซนเซอร์ มี Temperature Engine Temperature ตอนนี้อยู่ 95 องศา นะครับ ก็เท่ากับหน้าจอนะครับนะฮะหน้าจออุณหภูมิอยู่ที่ 95 องศานะครับ นี่ครับ มาดูหน้าที่ 2 กันครับ ก็จะบอกตัวของ Air Intake Pressure นะครับกิโลปาสคาล แล้วก็ Automotive นะครับ 98 เนี่ยครับเราก็สามารถตรวจสอบได้โดยใช้เครื่องมือ PTYM 021 นะครับ ในตัวของภาค 2 และมีเมนูอื่นๆอีกเยอะนะครับ ในการตรวจสอบได้ ก็ ในการวิเคราะห์ในครั้งนี้ประกอบไปด้วย Panombigbike Yes Biker ทำดีเยี่ยม บิ๊กแมปบิ๊กไบค์เซอร์วิสกายวอล์กเกอร์ร่วมดำเนินการในการตรวจเช็คและวิเคราะห์ในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ